สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มชุดแดงนะครับ ผมว่าวานะครับ DayZ นะครับ ต่อจาก คลิปที่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนอยู่ในเมืองเชอร์เนอร์กรอส แล้ว มองอะไรไม่เห็นเลย โดยที่ตัวเองก็ไม่ถนัด map นี้ด้วย นะครับ ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยยังหา flare ไม่เจอเลย ซึ่งแต่ก่อนอ่ะ ปาทิ้งจะเจอแล้วเนี่ยนะครับ พอได้บ่นปุ๊บเจอเลย ถ้าเราเจอ flare เราก็โอเคหน่อย มึงตีกูโดนยังไงอะห่างกันตั้งเยอะ เราต้องหาสถานที่ที่จะปา flare นะครับ เพราะมันก็ต้องใช้เวลาสัก โอเค ตอนนี้ก็แดง พอจะมองอย่างอื่นเห็นแล้วเนาะ เจออีกก็ดีเนาะ เจอ Mountain Dew นะครับ บักบานเลยเห็นไหม ลอย อยู่ในบ้านย่อเอานะครับ กด C เนาะ งั้นเดี๋ยวมันจะวิ่งแบบพุ่ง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  มีคนอยู่ข้างบนเหรอ ตอนนี้ก็ ไม่กลัวอะไรนะครับ คนก็ไม่กลัวเพราะไม่มีคนเล่น มีคนแหละ แต่ว่าคนเขาก็คง ไม่มาถึงแล้วก็ฆ่ากัน ใช้1อันนะครับ เก็บ1อัน ตอนนี้พยายามหา สิ่งของทั่วไปนะครับ จำเป็นนะ คือแผนที่ไม้ขีดอะไรเงี้ย ลูกกระสุน นก กระป๋องเปล่านะครับ เอา ยิงดีไหมอ่ะ ปืนมี6นัดอ่ะ เรียกพวกมาหรือเปล่า เมืองนี้คือเมืองเชอร์โนกอสใช่ไหมเมืองเชอร์โนกอส ถ้าจำไม่ผิดจะมี จุด military route อยู่ทางนี้อีกที่หนึ่ง นุกวิดนุกไปคอส select another mission อุ้ยมีคนจุดไฟไว้ตรงนั้นด้วยนะครับ ตรงนู้น ตรงนู้น นี่วิ่งแบบ ไม่รู้สถานที่เลยนะ คุณก็จะเห็นแค่สีแดงๆใช่ไหม เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเห็นแค่สีแดงๆเหมือนกัน อาจจะเห็น location นิดหน่อยนะ แต่มันก็ไม่ถึงขนาดแบบ รู้เยอะ แสดงว่าวิ่งมาผิดทางแล้ว เราวิ่งไปผิงไฟนะครับ โอ้ยโดนได้ยังไง โดนได้ยังไง ตกใจนิดนึง ใช่ไหมเข้าได้ใช่ไหม โอ้โห ดันมากิน แสงเราอีก โอเค เข้าได้นะครับ จำได้แล้วมันเข้าได้ โอเค มีลูกกระสุน รีวอลเวอร์ เอ้ย ถูก คุ้มกับที่โดนติเลือดไม่ออกนะ กระสุนลูกซอง ภารกิจในครั้งนี้ก็คือกะว่าจะไปให้ถึงคาสเทลนะครับ แต่ว่าก็แวะหา ของใช้แถวนี้ก่อนเนาะ มันน่าทุบตู้ได้เนาะ จริงปะ มาแล้ว ก่อนหน้านี้คือ ใช้ไฟฉายด้วยนะครับ แต่ว่าพอมีได้ปืนรีวอลเวอร์ก็คือ ทางนู้นคือที่เราปาเนาะ ตอนนี้ผมอยากรู้ที่ไปมากเลยว่าจะไปทางไหน เพราะไม่มีแผนที่นะครับ ไม่มีแผนที่นะครับ มีแต่นาฬิกานะ ตอนนี้มีอยู่2คนนะ ผมกับคุณเนี่ย คุณ Shadow เนี่ย ปา flare ดีกว่า ปา flare ไปทางนู้น ซอมบี้จะวิ่งหา flare ด้วยนะครับ เคยเห็น เฮ้ย ทางนั้นเราเข้าไปยัง ใช่ที่เราเข้าไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ ตอนนี้ต้องการทรัพยากรอย่างมากเลยนะครับ ทรัพยากรทุกอย่างเลยก็ว่าได้ ที่ต้องจำเป็นต้องใช้อะนะ ไม่ใช่ <laughs> ที่ชงทิชชู่อะไร โอเค วันนี้ปลา flare ทั้งคลิปอะ ปลากระจายอะ ขอกระสุนรีวอลเวอร์อีก กระเป๋านะครับ เล่นแบบไม่กลัวคนนะเนาะ มันก็ สบายใจหน่อย เจอกระสุนแล้ว กระสุนอะไรไม่รู้ เอ็ม โอเค คือก็คงทุกคนก็คงรู้นะว่ามันใช้ด้วยกันได้ มีใครไม่รู้มั้ง ไม่มีนะ ไม้ขีดยังไม่ได้เลยนะครับ เต็นท์ไม่เก็บนะครับ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น คือยังไม่ได้มีความจำเป็นในการต้องใช้นะครับ เพราะเราจะเล่นแค่ รอบเดียว บันเดต ของ พอแล้วมั้ง โอ้โหแต่ยังไม่มีไม้ขีดอะกับแผนที่ เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี ซึ่ง ผมเนี่ยมีปัญหากับ การหลงทิศ ที่เยอะมาก แล้วถ้าไม่มี point เนี่ย อาจจะตายได้ คลิปนี้อาจกินเวลา 7 เดือน โดยที่ไม่ต้องไปทำงานทำการอย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้าผมยังไม่มีแผนที่เนี่ย เปี้ยงโดนยิงตาย <laughs> โทรศัพท์มาด้วย โทรศัพท์ แป๊บนึงรับโทรศัพท์ก่อน ว่าไง ครับครับครับ ให้ไปรับเปล่า มัน เอาอะไรอ่ะนึกไม่ออกอ่ะ เหรอนี่เขาลดราคาแล้วเหรอ อืม ครับ อุ้ยลูกหนึ่งมันจะ ทำกี่หม้ออ่ะ นั่นน่ะดิจะกินหมดกันหรือเปล่า จะกินหมดเหรอ อ๋อมันไม่มีเป็นซีก แล้วลูกเท่าไหร่ เออซื้อมาก็ได้19 บาทเอง ทำตายเหรอพ่ออ่ะ อือหือ เนาะ <laughs> ได้เอด้วย ครับ ถึงไหนก็โทรบอกแล้วกัน อะไรนะไม่ได้ยินเลยไม่ค่อยมีสัญญาณ <laughs> จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า ได้ยินหรือเปล่า <laughs> คนเราก็มีครอบครัวใช่ไหม แล้ว ก็ต้องติดต่อสื่อสารกับครอบครัวบ้าง นี่กูวิ่งมันถูกทางไหมเนี่ย มันถ้าจำไม่ผิดจะมี military route อยู่แถวนี้สักที่หนึ่ง ปา flare แบบไม่กลัว โดนคนยิงอ่ะ นั่นไง เพราะว่าคงไม่มีใครมายิงกันตอนนี้นะครับ ยิงก็ใจดำเกินอ่ะ เอ้ย นั่นมันโรงพยาบาลนี่หว่า ในโรงพยาบาลอาจจะใช่ ตรงนี้ เดี๋ยวสิให้ปลาก่อนสิครับ มาจากทางไหนอะ ข้างหลังเหรอ โรงพยาบาล จะเอาอะไรไหมอะ โรงพยาบาลนะครับ ผมยังไม่มีไม้ขีดเลยนะครับ ไม่เอาอะไร ความจริงตรงนี้มันก็มีไอ้นี่นะ ที่เป็น เอากระสุนแต่ กระสุนเนี่ย อย่างอื่นไม่เอา นี่ไง เจอด้วย เจอบันเดด บันเดดพอแล้ว เยอะพอแล้วนะครับ ตรงนู้นคืออะไร ถุงเลือด จะไป เพิ่มเลือดให้ครับ เพิ่มเลือดให้ตัวเองก็ไม่ได้นะครับเซฟนี้ นั่นไงกล่องพยาบาล เอาอะไรดี เอามอร์ฟีนแล้วกัน 2 อัน เผื่อวิ่งแล้วขาหักนะครับ เต็ม painkiller โอเค ไปดู ไปเลยดีกว่าเนอะ แต่อย่างที่บอกครับว่ายังไม่ได้ แผนที่ ก๊อก19ก๊อก17กับลูกกระสุนมัน โอ้โห ก็ดีนะ เพราะว่า เราจะได้เปิดไฟฉายไปด้วย ใช้ปืนไปด้วย AK Remington flashlight ด้วย เอาไงดี เอางี้แหละ ไปแล้ว ไม่หยุดแล้ว ไปเลยนะครับ ก็ โอ้โห อีกไกลอ่ะ ก็วิ่งจากเชอร์เนอร์กอสไปอิเล็กโต เดี๋ยวไปแวะอิเล็กโตแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไป เดวิล เอ้ย ไปคาสเทล วิ่งไปเรื่อย วิ่งไปเรื่อย วิ่งไปเรื่อยนะครับ สีแดงมันเห็นไกลกว่าสีน้ำเงินใช่ไหม ตอนนี้ผมกำลังวิ่งมั่วอยู่ คิดว่าคงจะวิ่งไปหาถนน อย่างน้อยก็เจอรางรถไฟแล้ววะ เพราะว่าถ้าวิ่ง เราต้องวิ่งเลาะขอบถนนไปใช่ไหม แล้วเจอเมืองหนึ่งเมือง แล้วก็จะเจออิเล็กโตร หันไปเจอกระจกตกใจนะครับ เห็นอะไรแดงๆ เฮ้ย เฮ้ย ทำไม รู้ว่าเหรอ รู้ว่า ใช่ ใช่ รู้ว่าใช่จริงๆด้วย ตอนนี้คือกำลังเดาแบบ โคตรเดาเลยนะ เห็นถนนแล้ว ไม่สนซอมบี้อ่ะ มีหรือเปล่า เลยต้นไม้นู้นไปจะกินน้ำกินอาหารแล้วก็วิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ อ้าว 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 ถ้าเห็นไฟคือรถผ่านมานี่ก็ drop chem light ก่อนอ่ะ แล้วก็วิ่งไปในทิศทางที่ไม่ใช่ทิศทางเนี้ยนะครับ กินเมาน์เทนดิวนะครับ ก็เหลือที่ว่าง2ช่อง โอเค น่าจะได้แล้วแหละ เอ๊ะ ทำไมถนนไปทางนั้น ดาวก็ยังไม่ ดูดาวใน DayZ เนี่ยผมว่ามันดูได้นะ แต่ว่าต้องดูเว็บนิดนึงอะว่ามัน เพราะ ดาวแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ในแต่ละฤดูกาลอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราดูดาวเนี่ยผมว่าเป็นคนดูดาวเหนือเป็น เพราะผมเคยเรียนลูกเสือมาก่อน <laughs> ก็ดูดาวเหนือเอานะครับ ดาวเหนือเราก็ต้องถ้าไปดาวเหนือใช่ไหมเราก็ต้องวิ่งไปขวามือของดาวเหนือแต่ตรงนี้มันแค่คือเลาะ ถนนไปเรื่อยๆนะครับถนนให้ขวามือเราเป็นทะเลเนาะซ้ายมือเป็นภูเขาก็น่าจะวิ่งถูกทางแล้วแหละ ก็ถ้ายังไม่เจออะไรก็เนี่ย ดูตอนเข้าแรกก็ได้ชื่อว่าอยู่แถวไหนแล้วก็เปิด DCDB เอา คลิปนี้ก็ คืนนี้ลงเอ้ยคืนนี้แปลงไฟล์พรุ่งนี้ลงโอเค ไม่วิ่งบนถนนนะครับเพราะว่า บนถนนมันจะเกิดเสียงดังใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวเจอหมู่บ้านหนึ่งก่อนใช่ไหมหรือหมู่บ้านเมื่อกี้ ไม่ใช่พอเจอหมู่บ้านแล้วก็วิ่งไปแล้วก็จะเจอกับ นั่นไงคงเป็นหมู่บ้านนั้น แล้วก็ ปั๊มอยู่ขวามือก็จะถึงเจออิเล็กโตละอิเล็กโตก็โอเคละ รู้ทางเป็นอย่างดีนะครับเมืองไม่ใหญ่ แล้วก็คือตรงไปทำอะไรไป คงหาเสบียงนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆจริง กระป๋องสองกระป๋องน้ำแล้วก็ไปเลย ไปดูไอ้นี่ด้วยแผนที่ นี่คือหมู่บ้านนะครับ เนี่ยวิ่งในหมู่บ้านเนี่ยต้องระวังเพราะว่า เจอไอ้ อุปสรรคบนพื้นอ่ะ คือถ้ากลางวันอ่ะพอจะดิฟโอ้โหเมื่อกี้สังเกตไหม วิ่งเฉียดซอมบี้ เนี่ยแล้วพอติดก็นะ น่าจะเลยหมู่บ้านมาแล้วนะครับ สะพานใช่ไหม ไกลๆนู่นอ่ะ ส่วนนู่นเป็น ประภาคาร เลยประภาคารไปก็จะ ถ้าวิ่งไปตามถนนก็จะเจอ ปั๊มอยู่ขวามือ ด้านซ้ายมือน่าจะเป็นจุดสปอนฮอด้วยนะ ก็คงไม่ไปเอาฮอนะครับ น้ำมันเอยอะไรเอยเยอะแยะ เสียเวลา แล้วเขาก็ยังตามมา ตอนนี้ถ้าเป็นกลางวันน่าจะมีวัวมีหมูอยู่ กลางคืนก็มีนะครับ แต่เรามองไม่เห็นกันนะนี่ เจอเส้นกลางวิ่งเส้นกลางนี่แหละ วิ่งอย่างเดียวอย่างนี้ ไม่ทำอะไรแล้ว ถ้าสมมติว่าเซิร์ฟเวอร์ที่คนเยอะ แล้วก็กลางวันก็ขึ้นไปวิ่งบนภูเขานะครับ ปลอดภัย อย่างนี้ไม่ปลอดภัยหรอก ไม่ปลอดภัยคนเนี่ยแหละจะยิง ถ้ามีซอมบี้จริงๆ ไม่รู้ซอมบี้จะเป็นแบบในเกมนี้หรือเป็น 7 Day นะ ผมว่าถ้าเป็น 7 Day นี่อยู่ได้นะ แต่ถ้ามันเป็นแบบ DayZ นี่ก็ เหนื่อยอ่ะ โอ้โห ดูเนี่ยยังวิ่งตามอีกอ่ะ ซึ่งเป็นเราวิ่งจริงอ่ะ แม่ง หอบแดกอ่ะ ถึงตายอ่ะ เหนื่อยแล้วอ่ะ แต่ในนี้ก็คือมีรถนะครับ ก็คือ น้ำอ่ะรถ ยิ่งเหนื่อยเยอะๆนะครับ เสียงผมจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้ว เจอบ้าน เราลัดนี่ดีกว่า กันคุณซอมบี้ได้ยินนะครับ นั่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าคนที่แล้วหรือคนใหม่ ที่ไม่ค่อยอยากวิ่งบนรางรถไฟเพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็น ก็วิ่งอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีอะไรทำอ่ะ ลัดเลยลัดเลย ความมันของ DayZ มันคือสมจริงอย่างเงี้ยแหละ เอาแหนบมัน จิ้ม W ก่อน เมื่อยนิ้วนะครับ มันมีมาโครนะที่ให้กดที่กดอ๋อแต่มันก็ต้องสลับกันอยู่ดีนะครับ คือเหนื่อยกับการกดค้างนะฮะน่าจะมีแบบกดแล้ววิ่ง กด2ทีเนี้ยแล้วก็วิ่งอัตโนมัติเนี้ย เอาเป็นว่า เดี๋ยวอยู่ อิเล็กโตแล้วจะเจอกันอีกทีแล้วกันเหนื่อย แต่ใกล้แล้ว นะ โอเค ได้เวลาพอดีเลย เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าจะมีความสุขกับการดูคลิปผมนะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ